สวัสดีค่ะอนันต์นะคะ แล้วก็อยู่กับช่องอนันต์ขาย Ford Channel นะคะ วันนี้พามารีวิวเอเวอเรสต์บ้างนะคะ เจ้าตัวเอเวอเรสต์ตัวนี้เป็น Everest WILDTRAK นะคะ ในราคาอยู่ที่ 1,937,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ จะเพิ่มเงินอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ เดี๋ยวอันพาไปดูนะคะว่าเจ้าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะทำไมถึงดูดุดูหล่อดูเรียบหรูในคันเดียวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะของ Everest WILDTRAK นะคะ ตัวอะคริลิกเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีกาไฟนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะก็ยังคงของกระจังหน้าเดิมจาก Ford นะคะ แต่ว่าใส่ชุดแต่งรอบนอกเข้าไปนะคะ ในส่วนของตัว ชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเองนะคะวิกเตอร์แบบนี้นะคะ ครอบกันชนเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ทำข้างล่างนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ทุกจุดยังทำงานได้ปกตินะคะสำหรับชุดแต่งที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาก็เป็นตัวไฟหน้าเมทริกอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นสีดำนะคะรถสีขาวตัดกับสีดำเงานะคะ ก็จะดูสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ เลือกใช้เป็นยางโตโยนะคะ โตโยไทยนะคะ ในส่วนของสเปคยางจะอยู่ที่ 27555R20 นะคะ ใส่แล้วก็จะลงตัวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัว ดอกยางโหดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้ากับตัวรถนะคะ เพราะจะมีซุ้มล้อนะคะ ที่พอดีกับแม็กยางนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะราวหลังคาปกติอาจจะเป็นสีเงินนะคะ ลูกค้าก็ wrap นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ พร้อมกับ wrap ตัวของ หลังคานะคะครึ่งคันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไล่เก็บตัวของตัวที่มันเป็นโครเมียมนะคะ ที่มันเป็นสีดำหมดเลยนะคะ รวมถึงมือจับด้วยนะคะ ทั้งมือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตรงท่อคู่นะคะ ท่อคู่ของตัววิกเตอร์เนี่ยจะมีให้ลูกค้าเลือกถึง 3 แบบนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ตัวนี้จะเป็นท่อเลข 8 มีวงกลมนะคะ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เลข 8 แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะติดเป็น กันชนท้ายแบบไหนเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะคะสำหรับตัวรุ่นของ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นของ Everest WILDTRAK นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากแต่งแบบไหนนะคะ ชุด Victor ก็แต่งได้นะคะ ชุด Y ก็แต่งได้ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ก็คือแต่งเป็นชุด Victor เลยนะคะ ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะดำตัดขาวนะคะ สวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Everest นะคะ หรืออยากจะดูชุดแต่งแบบไหนนะคะ หรืออยากจะเข้ามาลอง test รถดูรถจริงก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า Everest WILDTRAK เนี่ยเขาทำมาอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำมาเป็นกระจังหน้าแบบตัว H นะคะ เหมือนตัว Ranger แล้วก็ราวหลังคายกสูงนะคะ ในส่วนของด้านในเบาะเขาก็จะเดินด้ายด้วยสีเหลืองนะคะ ก็ เต็มที่กับออฟโรดนะคะ จะดูสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวของ Everest ที่โชว์รูมนะคะ มีตัว test ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะ test รถนะคะ ก็สามารถโทรหาได้ที่เบอร์ 0824967839 นะคะ หรือเข้ามาหาได้ที่โชว์รูม Ford RMA ราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ เข้ามาดูรถก่อนได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้อันรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ หรือสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ เพื่ออันจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าดูทุกคลิปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้อันไปก่อน สวัสดีค่ะ